สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ผู้หน้าตาดีของพ่อลุงตึ๋ง <laughs> นานแล้วที่ไม่ได้เจอกันที่ไม่ได้พบปะกันเลยนะ ลุงไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรให้ดูนะ <laughs> ก็ แต่ละช่องก็ ถ่ายทำกันมาหมดแล้วนะ ทุกเรื่องทุกอย่าง แล้วเรื่องสมุนไพรก็ทำไม่ได้ช่วงนี้นะ YouTube เขาไม่ให้ทำ ทำเขาก็ ไม่ให้ตังค์ มานี่นะน้องหนึ่งมาน้องสองอันนี้น้องสองนะครับ นี่น้องสองครับกล้องหน่อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วสวัสดีครับผมชื่อน้องสองครับผมรูปหล่อไหมเนี่ย รูปหล่อนะครับ เอา เข้าเรื่องกันดีกว่า <laughs> วันนี้ลุงตึ๋งมีสิ่งดีๆมานำเสนอนะหลังจากที่ไม่มี นั่นเลยไม่มีคลิปใหม่ๆลงมาเลยนะวันนี้มีสิ่งดีๆมานำเสนอครับ อันนั้นสิ่งนั้นคือ ไอ้พวกต้นมะนาวพวกต้นขนุน นะที่มีปัญหาเรื่องด้วงกัดไส้ข้างในมันนะครับลุงตึ๋งมียาดีมาบอก <laughs> ใส่แล้วหายสนิทเลย ลุงตึ๋งใช้มาหลายหลายต้นแล้วนะพวกมะนาวนะที่มีด้วง กัดลำต้นนะขาวๆนะครับนี่ครับยาดีที่ลุงตึ๋งว่านะ ลุงตึ๋งก็อุดหนุนเข้ามานะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เผาเองถ่าน <laughs> ก็เลยอุดหนุนเขาของอนาคนรักป่านี่แหละ นะ เป็นน้ำส้มควันไม้ครับ นี่ไม่ต้องผสมอะไรเลยดูดใส่สลิงแล้วไปฉีด ตรงไหนที่มันมีรูที่ด้วงมันกัดนะครับฉีดดูดใส่สลิงฉีดเข้าไปเลยรับรองอย่างนี้ครับเห็นผล นะใครที่มีปัญหาเรื่องต้นมะนาวโดนด้วงกัดนะใกล้จะตายแหละไม่ตายแหละมันกัดไส้ในหมดแล้วอย่างนี้นะเดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมาเองครับ แล้วมันไม่มีปัญหากับ ต้นไม้ของเราด้วย มันจะกำจัดด้วงอยู่ในนั้นนะที่มันอยู่ในอันนั้นนะ ที่มันอยู่ในต้นไม้ของเราที่มันกัดกินต้นไม้ของเราครับนี่น้ำส้มควันไม้ครับยาขนานเอกเลยรับรองได้ผลไม่ต้องผสมอะไรนะครับ เอาก่อนอื่นมีน้ำส้มควันไม้มีสลิงเนี่ยครับดูดใส่สลิงเข้าไปฉีดเข้าไปเลยนะในลำต้นนะครับ เอา ในเมื่อมีสองอย่างเลยแล้วไปเลยไม่มีอะไรมากมายนะมีสองอย่างนี้น้ำส้มควันไม้กับสลิงเข็มฉีดยานะไว้ฉีดเข้าไปข้างใน เราไปปฏิบัติกันเลยไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ ขอดูด น้ำส้มควันไม้ใส่สลิงก่อนนะ นี่ครับ ดูใส่อย่างนี้นะ นี่เต็มเต็มสลิงอย่างนี้ครับ ไปเลย ไปกันเลย ไปต้นไม้กันเลยครับ ไปเลย อันนี้เขาชื่อน้องหนึ่ง <laughs> คนนู้นเขาชื่อน้องสอง <laughs> วันนี้อยากออกกล้องด้วยนะ มันเป็นแมวแฝดนะ เหมือนแฝดนะ สีเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ <laughs> อ้าว นอกเรื่องไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เอาแล้วน้องหนึ่งน้องสอง เอาแล้ว มาถ่ายทำคลิปกันหน่อยแล้ว ให้ท่านผู้ชมหน่อยแล้ว คิดถึงมากๆเลย คิดถึงเพื่อนๆมากๆเลย มานี่แล้ว มาแล้ว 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 <laughs> นี่เห็นไหมครับ เห็นต้นมะนาวไหมครับ ต้นมะนาวของลุงตึ๋งเนี่ย เห็นไหมครับนี่ ก็มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละนะ ก็พอได้กินอยู่ครับ มันก็แตกยอดออกมาใหม่เรื่อย ผมใส่พวกไตรโคเดอร์มาอยู่เรื่อยนะ นะ พวกรากเน่าไม่มีปัญหา ปัญหาอย่างเดียวคือด้วงครับเดี๋ยวนี้นะ เผลอแป๊บเดียวมันมีด้วงมากัดเห็นไหมครับ ขาวๆนะครับนี่ นี่ด้วงขาวๆมันกัดไส้ใน ขาวเต็มพื้นเลย นี่ เราก็มาหาจุดนะ ที่ไอ้เจ้าด้วงนี่มันถ่ายมูลออกมานะครับ นี่ เห็นไหม นี่ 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 มันจะมีจุด มีรูของมันอยู่ตรงนี้ อันนี้นะ นี่รูนี่ครับ เอาปัดเข้าไปเลย นะ เข็มจิ้มเข้าไปในรู อ่ะ ไม่ถนัด เดี๋ยว นี่ หาว่าตรงไหนมันมีรูมัน นี่ฉีดเข้าไปเลย เห็นไหม เห็นรูมันแล้ว ฉีดยาเข้าไปเลย ใช่หรือเปล่า <laughs> นี่ไม่ยุ่งยากนะเพื่อนๆนะ นี่มีรูมันอย่างนี้ ฉีดเข้าไปเลย อ้าว <laughs> เอาแล้วสองตัวเนี่ย <laughs> เอาไหมล่ะ <laughs> อยากเข้ากล้อง ทักทายท่านผู้ชมหน่อยแล้ว นี่น้ำส้มควันไม้ รับรองได้ผลครับ ด้วงนี่ ร้อยทั้งร้อยไม่อยู่ ให้ตายมันก็ไม่อยู่อะนะ ถึงก็มีคนมาช่วยแล้ว มีแมวมาช่วยไม่ใช่คน นี่นะ หารู หารู หารูแล้วก็ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป นี่ มันจะสิกี่ชลิงก็ไม่เป็นไรครับ มันไม่มีโทษสำหรับต้นไม้นะ ไม่มีโทษสำหรับต้นไม้ เขี่ยดู มันกินอร่อยน่าดูเลยนี่ เห็นไหม หารูมันฉีดเข้าไปอย่างนี้ครับ ฉีดเข้าไปเลยนะ ไอ้เจ้าสอง เจ้าสอง นี่ ทำอะไรจะช่วยเหรอ <laughs> ระวังหนามปักนะ หนามปักนะจะบอกให้ นี่ เดี๋ยวมันได้วันสองวันเลยลุงตึ๋งมาถ่ายให้ดูครับว่าได้ผลดีไหม ว่ามันยังมีร่องรอยการกัดอีกไหมนะ นี่ มีคนช่วยวันนี้มีคนช่วย <laughs> เอา นี่เห็นไหมกิ่งนี้เกือบตายเลยครับเห็นไหมนี่มันกัดกินด้วงมันกัดกินนะจะตายอยู่แล้ว มันโบเลยเนี่ย มันเป็นโพรงเลยข้างในเนี่ยครับ ให้เยอะๆหน่อยให้เยอะๆหน่อย นะ มันทะลุถึงกันเลยนี่ครับ นี่ฉีดเข้าไปเลย ก่อนอื่นต้องมีน้ำส้มควันไม้นะน้ำส้มควันไม้นี่ต้องมีแหละครับ ไล่พวกลายแดงพวก บวกพวกอะไรได้เยอะโอ้ได้หลายประโยชน์หลายอย่างนะ ประโยชน์ของน้ำเจ้าน้ำส้มควันไม้นี่ครับ ช่วยเสริมปุ๋ยด้วยนะ ประโยชน์นี่มหาศาลเลยครับ ลุงตึ๋งใช้เป็นประจำในสวนครับ พวกแมลงกัดก็ใส่ป๊อกกี้นะ ผสมน้ำใส่ป๊อกกี้ แมลงกัดใบ ทุเรียนนะ แต่ต้อง ตอนเย็นๆนะถ้าจะฉีดพ่นใส่ใบนะ ใส่ใบทุเรียนนะต้องตอนเย็นๆครับ นี่ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เจ้าเหมียวก็มาช่วยใหญ่เลย นะ ระวัง อย่ามาชน น้ำส้ม ขวดน้ำส้มควันไม้ตาตึงนะ นี่ครับ ฉีดเข้าไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยว 2-3 วันลุงตึงมาถ่ายให้ดู ครับอ้าวกัดใหญ่แล้วเอา <laughs> ว่ามันยังกินอยู่ไหมมันเหลืออยู่ไหมวันนี้วันที่31สิงหานะ ประมาณวันที่2ลุงตึงจะมาถ่ายให้ดูสิงหากันยา2กันยานะลุงตึงจะมาถ่ายให้ดูว่า มัน ยังมีกินอยู่ไหมยังมีเศษขาวๆมันถ่ายออกมาอยู่ไหมนะ ประมาณนี้นี่ครับ <laughs> วันนี้ก็จะประมาณแค่นี้ก่อนนะ <laughs> อ้าวครับผม ก็หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์นะสำหรับเรื่องไอ้ เจ้าด้วงเจ้าหนอนนะมันกัดกินต้นไม้นะแก่นของต้นไม้ของเรานะ ไม่พวก จะมีปัญหาพวกต้นขนุน นะ ต้นมะนาวต้นมะกรูดอย่างนี้นะมันจะมีปัญหาพวกด้วงกินแก่นนะ เชื่อลุงตึงเลยครับน้ำส้มควันไม้นี่สุดยอดเลยครับ ใส่ไม่เกินวันสองวันมันหายไปหมดแล้ว <laughs> นี่ครับผม อ้าววันนี้ ถ้าคิดว่าดีถ้ามีประโยชน์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจสั่นกระดิ่งให้ลุงตึงด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานก็ อยากจะถ่ายให้หายคิดถึงนะครับ <laughs> นี่ เดี๋ยววันที่2เดี๋ยวลุงตึงมาถ่ายให้ดูอีกครับผม วันนี้ ก็คงต้องให้น้องสองกับน้องหนึ่งนะ ปิดคลิปนะปิดคลิปให้ตาตึงหน่อยเร็วปิดคลิปตาตึงหน่อยเร็ว เร็ว สองหนุ่มนี่สองหนุ่มแผด <laughs> หาอะไรนะหาอะไรนะ อันนี้เขาไม่กลัวหมาเลยครับเนี่ยเจ้าหนึ่งเจ้าสองเนี่ย ครับผม อาล่ำลากันไปแล้วครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะ ให้เจ้าหนึ่งเจ้าสองปิดคลิปให้นะครับผม ก็หวังว่าคงจะหายคิดถึงกันไปนะครับ เดี๋ยวสักวันที่ 2 เดี๋ยวลุงตึ๋งมาถ่ายให้ดู ว่ามันยังมีร่องรอยที่ขาวๆเหลืออยู่ไหม มันยังถ่ายมูลออกมาอีกไหมนะครับ มันเยอะแยะเลย มันกินทั่วต้นเลยเห็นไหมครับนี่ ร่องรอยนี่เดี๋ยวลุงตึ๋งฉีดให้ทั่วเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่ มันกินไปทั่วเลย นี่ กินแล้วตายอย่างนี้ครับนี่เห็นไหม ต้นมะนาวนะเนี่ย ใครที่มีปัญหานะ และอีกอย่างหนึ่งนะ ที่แก้ได้ชะงักเหมือนกันนะ สำหรับที่มันกินด้วงกินอันนี้นะ คือน้ำส้วม <laughs> ลุงตึ๋งเคยทำนะ ไม่ใช่พูดเล่นนะครับนี่ เอาน้ำส้วมมารดนะ มันไม่มีไอ้เจ้าตัวปัญหาตัวด้วงมากินแก่นไม้ของเรานะครับ นี่มะนาวนี่ก็ใช้ได้อยู่นะลุงตึ๋งได้กินอยู่นะครับ ปีนี้หลายลูกเลยนะ นี่ก็หล่นร่วงแล้ว หล่นหลายลูกเลย ได้กินเยอะอยู่นะ เห็นต้นเล็กๆนี่ก็ อันนี้ไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแลเท่าไหร่ เป็นบ้าแต่กับต้นทุเรียน <laughs> เอา สวัสดีครับผม แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ต้นทุเรียนลุงตึ๋งก็ตอนนี้ก็กำลังติดช่อ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาถ่ายต้นทุเรียนให้ดู ลากันไปจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับผม สวัสดีไหนแล้วน้องหนึ่งน้องสอง สวัสดีครับ